สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาปลูกพืชตระกูลอะโลคาเชียนะคะ ตัวนี้เป็นโอกินาวาค่ะ บอนกระดาษด่างดำนะคะ หลังจากที่เราได้รับมาแล้วเราก็นำมาอบไว้ได้ประมาณ สิบเอ็ด วันค่ะ รากยาวทะลุก้นแก้วแล้วนะคะ ใบเริ่มมาแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะต้องเปลี่ยนดินปลูกให้เขาใหม่ได้แล้วค่ะ ค่ะ ดินที่เราจะใช้ปลูกนะคะ เราก็จะมีใบไม้แห้งค่ะ ตัวนี้เราไม่มีใบก้ามปูนะคะ เราก็จะใช้เป็นใบมะขามเทศแทนค่ะ จะมีดินขุยมะพร้าวนะคะ เป็นดินหมักค่ะ ตัวนี้ก็เป็นดินร่วนนะคะ ที่เราไปเก็บมาตามโคนต้นไม้ค่ะเราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ อันนี้เราก็เตรียมปลูกได้แล้วค่ะ พืชตระกูลอะโลคาเชียนะคะ เน้นดินปลูกที่โปร่งค่ะ ดินระบายน้ำได้ดีค่ะ ก่อนปลูกนะคะ เราก็รดน้ำเขาลงไปให้ชุ่มก่อนค่ะ ตัวนี้ดินเขาจะได้ยุบตัวลงไปนะคะ กระถางที่เราใช้ปลูกก็เป็นกระถางประมาณ สิบสอง นิ้วค่ะ อันนี้เป็นสูตรผสมแบบที่หากันได้ง่ายๆนะคะ ดินปลูกค่ะ เมื่อเราผสมดินปลูกแล้วนะคะ เราก็จะรองก้นหลุมด้วยปุ๋ยออสโมโคสค่ะ เป็นปุ๋ยละลายช้านะคะ สูตร สาม เดือนค่ะ กินทนกินนานนะคะ ช่วยบำรุงต้นค่ะ ให้ต้นแข็งแรงนะคะ
เราต้นไม้มันก็รีบไปซื้อ
ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำชิ้นตาที่เราเพาะเอาไว้นะคะ นำมาใส่กระถางได้เลยค่ะ
นี่มันแยกแยกแยกเป็นหน่อ
อันนี้ก็จะเป็นสเปกนัมมอสนะคะ ที่เราเพาะชิ้นตาเอาไว้ค่ะ ช่วยรักษาความชุ่มชื้นให้ชิ้นตานะคะ งอกได้เร็วค่ะ สเปกนัมมอสเราก็จะไม่ทิ้งนะคะ อันนี้เราก็จะนำมาปลูกได้ทั้ง กระถางเลยค่ะ
หลานเจ้าของ
นำใส่ได้หมดเลยนะคะ ส่วนการดูแลนะคะ เมื่อต้นเล็กๆค่ะ เราก็จะ ปลูกแล้วเราก็จะนำไปไว้ที่ร่มลำไรก่อนค่ะ ต้นเขาโตนะคะ เราค่อยนำมาไว้ที่แสงแดดจัดค่ะ ส่วนการให้น้ำเราก็จะให้ประมาณวันละหนึ่งหนพอค่ะ แต่ช่วงหน้าฝนนะคะ เราก็จะดู หน้าดินค่ะ ถ้าหน้าดินชื้นเราก็งดน้ำได้เลยค่ะ ส่วนหน้าดินนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกลบเขาให้มิดค่ะ เนี่ยค่ะ ดินค่อนข้างจะร่วนซุยนะคะ เหมาะกับการปลูกพืชตระกูลอโลคาเชียมากเลยค่ะ เป็นใบไม้แห้งนะคะ ที่ทับถมกันมาหลายเดือนแล้วค่ะ ต้นบอนกระดาษด่างดำต้นนี้ก็เป็นต้นแรก ที่เราได้ นำมาปลูกนะคะ เป็นการทดลองปลูกครั้งแรกของเราเลยค่ะ ต้นแม่มีความด่างนะคะ แต่ การปลูกด้วยไข่ด้วยชิ้นตา ตัวนี้ก็ไม่สามารถ ที่จะรับประกันได้นะคะ ว่าจะด่างตามแม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เราก็จะต้องรอลุ้นต่อไปค่ะ อาจจะมีเขียวมีเผือกแล้วก็มีด่างนะคะ อันนี้ ก็จะมีโอกาสด่างได้เหมือนกันค่ะ แต่ก็ เราก็มีความหวังนะคะว่าจะด่างค่ะ ส่วนบางต้นนะคะ ก็อาจจะสิบใบขึ้นไปแล้วค่ะ ถึงจะด่าง หรือส่วนบางต้น พอหนึ่งใบขึ้นมาก็ด่างเลยค่ะ อันนี้ แล้วก็ลุ้นต่อไปนะคะ น่าจะด่างในเร็ววันค่ะ ค่ะ เมื่อปลูกเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะโรยปุ๋ยหน้าดินเขาอีกทีค่ะ เดี๋ยวเราค่อยนำดินนะคะ มากบหน้าดินเขาค่ะ เสร็จแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะ ใบน้อยๆเริ่มมาหนึ่งใบนะคะ ค่ะ เมื่อกี้เราลืม อันนี้เป็นตัวช่วยเร่งรากนะคะ ช่วยให้รากเขาขยายและฟูค่ะ ช่วยให้ต้นแข็งแรงนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่เราใช้ประจำเลยค่ะ เราก็จะนำมารดประมาณอาทิตย์ละสองครั้งนะคะ ช่วยให้รากเดินไวค่ะ รากเดินไวพืชหาอาหารได้เก่งนะคะ ค่ะ ปลูกเสร็จแล้วเราก็มาไว้ที่ร่มลำไรได้เลยค่ะ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ อากาศชื้น ปลูกอะไรก็โตไวค่ะ สองวันผ่านไปค่ะ อันนี้เราจะใช้เป็นขุยมะพร้าวนะคะ นำมากบหน้าดินอีกทีค่ะ ตัวนี้ช่วยให้รากมาไวนะคะ คุมหน้าดินค่ะ ช่วยการชะล้างของหน้าดินนะคะ เมื่อเวลาฝนตกค่ะ อันนี้ปลูกได้สี่วันแล้วค่ะ ใบเริ่มกลางสวยเลยนะคะค่ะ หลังจากที่ใบกลางสวยแล้ว แล้วหลังจากนี้เราก็จะต้องมาลุ้นใบด่างต่อไปค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ